คนนี่คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับทุกคนเรากำลังเดินกลับโรงแรม The riverkwai Bridge Resort นะฮะซึ่งถือว่าเป็นรีสอร์ทที่สวยงามที่สุดระดับโลก ไม่อยากจะบอกว่าที่หนึ่งเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยอาจจะสวยแตกต่างกันไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าแหมอวยละสิไปที่ไหนก็ดีหมดเอาก็จริงอ่ะอาหารเช้าก็เลิศบริการก็ดีห้องพักเตียงนอน ทีวีนอนสบายมีสระว่ายน้ำสวยหรูมีเป็นหลังๆส่วนตัวรวมไปถึงเป็นแบบโมเดิร์นก็มี ในโรงแรมเดียวกันในรีสอร์ทเดียวกันมีความเขาเรียกว่าออกแบบไว้สองส่วนนะฮะด้านในก็ติดแม่น้ำเลยเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะออกมาก็จะเป็นโซนแบบโมเดิร์นสระว่ายน้ำสองแบบสองที่เลยนะในรีสอร์ทเดียวกันนะฮะ ชอบอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาฮะบิ๊กซีทุกคนนี่ไง ถนนเส้นคู่ขนานกับเส้นที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยก็จะเป็นบิ๊กซีเป็น TMK Shopping Mall มีโรงหนังเมเจอร์ด้วยทุกคนนี่ฮะบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะตลอดเส้นนี้เรียกว่าถนนข้ามแม่น้ำแควแล้วก็จะมีซอยสิงคโปร์ซอยมาเลซอยอินเดียซอยฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเป็นชื่อประเทศอย่าลืมว่าจากรีสอร์ทตรงนี้ ที่เรากำลังจะถึงเนี่ยนะครับ ไม่ไกลจากสะพานเดินออกไปเลี้ยวซ้ายเลยฮะจากที่พักถึงสะพานเลยถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็หมายความว่าเดินมาทางนี้ฮะเลี้ยวขวาก็คือกลับไปทางนี้ก็จะไปสุสานพันธมิตรทุกคนซึ่งชอบมากยังไม่ได้มีเวลาไปอย่างที่บอกว่าพอเราเจอโรงแรมสวยๆหรูๆสบายๆเราก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับโรงแรมให้คุ้มค่านั่งทำหลักสูตรนั่งลบ memory นะฮะโพสต์นะครับถ่ายอยู่ในโรงแรมให้คุ้มค่าที่สุดเพราะเรามีเวลาแค่2คืนไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาว่างอีกเมื่อไหร่นะครับที่จะได้มาเยือนสะพานข้ามแม่น้ำแควแต่อยากให้ชาวโลกมานะฮะมาพักที่ The riverkwai Bridge Resort นะฮะทุกคนนี่ฮะ บรรยากาศเรียบง่ายหรูหราไฮโซมีฝรั่งเยอะนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นค่ำคืนดินเนอร์ก็คงไม่มีใครออกมาเป็นผู้แต่ก็มีแหล่งช้อปปิ้งแหล่งกินเปิดสนองความหิว ของคนที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจากตรงนี้นอกจากจะไปสุสานพันธมิตรไม่ไกลใช่ไหมฮะก็ไปทะเลชุกโดนหาดทรายชุกโดนก็ไม่ไกลนะ 4-5 โลประมาณนี้แล้วก็สกายวอล์กเดินขึ้นชมแม่น้ำสองสีบรรจบกันแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่ก็ไม่ไกลจากรีสอร์ทที่เราพักนะฮะ เดินได้ 4-5 โล 3 โล 2 โลประมาณอย่างเงี้ยฮะไปสกายวอล์กได้ไปวัดเหนือ นะครับเรียกว่าเมืองกาญนี่ที่เที่ยวเยอะมากนอกเมืองก็มีรถสองแถวฮะเป็นรถสองแถวสีส้มจอดอยู่ตรงแถวแถวสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยทุกคนเหมาไปเลยฮะ นะฮะก็จะไปวัดถ้ำเสือจะไปเมืองมาริกาหรือจะไปน้ำตกเอราวัณไซโยกนะฮะมีหมดเลยปางช้างนะฮะเยอะอ่ะไปดูแม่ชีลอยน้ำไปดู มีนาคาเฟ่ก็ได้อ่ะนี่ถึงแล้วเราเดินจะเลยแล้วทุกคน เดินเพลินจะเลยรีสอร์ทหรูแล้วฮะเราพักที่นี่นี่ฮะสดๆเลยมัวแต่พูด เป็นรีสอร์ทที่เลิศมากพรุ่งนี้เราจะถ่ายอาหารเช้ามาฝากกันอีกแต่ชอบมากเวลาตอนเช้าๆตื่นขึ้นมามีอาหารหรูหราอลังการแบบ American breakfast มีข้าวต้มมีผัดกะเพราใดๆอะไรก็ตามมีนมซีเรียลก็ชากาแฟขนมปังไข่ดาวหมูแฮมนี่หาทุกคนถึงแล้ว riverkwai bridge resort ทุกคนจ้านี่ฮะ ด้านใน เดินตรงไปนะฮะก็จะเป็นบ้านหลังสวยงามมากทุกคนอยากให้ทุกคนดูทุก EP ที่ผมถ่ายลงเอาไว้นะฮะ ทุกๆ EP ก็จะมีความหมายในตัวของมันนะฮะ แล้วก็บางทีเราตัดสินใจเก็บเอาไว้โพสต์บ้างหรือลงโพสต์ทีเดียวไปก่อนแล้วก็มาลงใหม่ฉะนั้นทุกคนอย่าบอกนะว่าไม่เคยดูจะต้องดูเรื่อยๆเพราะระหว่างทางเราเจออะไรที่แบบไม่ซ้ำใครนะฮะทุกคนช่องเล็กๆนี้ก็เป็นช่องที่ภูมิใจมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามีโฆษณาเข้าแล้วก็มาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปอยากไปงานเงาะโรงเรียนทุกคน นะฮะเพราะเป็นงานที่แบบเราชอบกินเงาะโรงเรียนไปดูต้นเงาะต้นแรกของประเทศที่ชาวปีนังมากินแล้วก็บ้วนเม็ดเอาไว้แล้วก็มันก็ขึ้นมาจนทุกวันนี้เนี่ยเงาะโรงเรียนได้ขยายพันธุ์ไปทั่วประเทศไทยเงาะโรงเรียนบ้านนาสามเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นรสชาติจะเรียกว่าร่อน กรอบ แล้วก็กินแล้วชื่นใจมีความรู้สึกเหมือนกับไม่เหมือนที่อื่นนะฮะฉะนั้นงานเงาะโรงเรียนจะมีปีละครั้งเราก็อาจจะไปได้ถ่ายมาฝากกันแล้วก็จะไปงานลางสาดที่จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งประมาณสิงหาประมาณนี้เราก็จะวางแผนเอาไว้ว่าช่วงไหนเราว่างไปเราก็จะเอาสิ่งดีๆมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันจากวัดวาอารามวัดมงคล นะถนนคนเดินโรงแรมที่น่าสนใจหลากหลายวาไรตี้อย่างที่นี่เห็นไหมฮะ เลิศมากทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะ ดูอัตโนมัติถ้าเกิดเราเข้าทางนี้ก็ได้ห้องเราอยู่ในสุดแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกห้องเราเข้าด้านนี้ได้เหมือนกันแต่เราจะเห็นสระว่ายน้ำสวยงาม นี่ฮะเริ่มปิดไฟแล้วทุกคนเพราะว่าเราไปเดินตะแลดแต๊ดแต๊ดนะฮะไปกินข้าวซอย กัน นะฮะไปกินข้าวขนมจีนน้ำเงี้ยวง่ายๆมื้อค่ำสบายๆไม่หนักมาก เห็นไหมฮะจะเห็นถึงความเป็น modern แต่ด้านในจะเป็นหลังๆฮะทุกคนเป็นหลังแบบเป็นครอบครัว มีความเป็นส่วนตัวอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือ The riverkwai Bridge Resort นะฮะเราพักห้องนี้ฮะทุกคนจ้า นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน เลิศมากกลางคืนเวลาเราปิดไฟนอนสมมติว่าตั้งเวลาว่าจะปิดทีวียังไงหรือนอนไปแล้วก่อนจะนอนปิดทีวีเราก็จะเห็นบรรยากาศถึงการที่ว่าโอ้โหมีจอมาอยู่ให้เรามองใกล้ๆเตียงนอนของเราซึ่งเราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแบบนี้ว่ามันลงตัวมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มอิ่มอะฮะ เต็มอิ่มนี่ฮะทุกคน ด้านนี้ นะฮะโอเคนะฮะ ลดลังมากอลังการวังเวอร์ทุกคนดูสิ โอเคนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ Good night ครับคืนนี้